ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ครับ พาพี่น้องมาส่องเบิ่งสระหลังบ้านครับ หลังจากผ่านพ้นหน้าฝนไป ก็น้ำก็ขึ้นมาจนเต็มสระพุ้นล่ะครับ แต่หากบ่ล้นดอก เพราะว่ามีทางระบายน้ำออกไปทางด้านหลังบ้านอยู่ครับ ฮกก็ได้ตัดหญ้าแล้วครับ มื้อวานมื้อก่อนนี่ตัดหญ้าก็เปลี่ยนออกมาจักหน่อยหนึ่งครับ ถ้ามันเริ่มแห้งดีแล้ว มื้อนี้ก็เป็นตาอยู่อยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นตาอยู่อยู่ มื้อนี้ย่างเล่นได้ นั่งเล่นได้อยู่ครับพี่น้อง ย่างมาเบิ่งบัวก่อนครับ บัวสีม่วงครับอันนี้ บัวสีม่วงไปเอามาตั้งแต่ประมาณวันที่ 1 เมษาที่ผ่านมาครับ เอามาจากเขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้อง บัวสีม่วงเอามาปลูก โอ้ ติดอยู่ครับ บ่ตายครับนี่ ติดอยู่ บัวสีม่วง นอกนั้นก็สิเป็นบัวสีชมพูครับ สีชมพู เป็นบัวน้อยครับ บ่แม่นบัวใหญ่ครับ บัวน้อย เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางพุ้นก่อนครับ นี่ก็บุญกฐินบ่ครับ บุญกฐินบ้านปากเก้ามื้อนี้ เสียงหมอร้องหมอลำ บ่ค่อยไปเบิ่งนำเขาดอกครับ แดดมันร้อน นี่ครับพี่น้อง สระหลังบ้านปะป๋าอาหมวยก็ประมาณนี้ครับ มีบัว โอ้ ปีนี้บัวนี่เกิดหลายกออยู่ครับ เอามาปลูก เกิดหลายกออยู่ กว่าจะปลูกได้ก็ มันตกหน้าแล้งมาก็มักจะตายครับ นี่เป็นสระหลังบ้านปะป๋าอาหมวยครับพี่น้อง หันหน้าขึ้นไปทางบ้านก็ประมาณนี้แหละครับ บ้านใหม่เฮาก็ถือว่าเกือบเสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วครับพี่น้อง เหลือนิดๆ หน่อยๆ ครับ ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง คันมองจากด้านสระหลังบ้าน มองขึ้นไปก็สิเห็นบ้านใหม่ของปะป๋า อาหมวย ประมาณนี้ครับ ก็สิได้เริ่มทำความสะอาดนะครับ เบิดฝนแล้ว ตัดหญ้าตัดยู เก็บเศษซากวัสดุก่อสร้าง ให้มันสะอาดสะอ้านครับ ก่อนที่จะขึ้นบ้านใหม่ของเฮาครับ มื้อนี้ก็ขอพาพี่น้องเยี่ยมชมบรรยากาศสระหลังบ้าน เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ